สวัสดีครับสวัสดีกันตอนเย็นๆครับผมเช้า <laughs> ไม่ใช่เช้าเย็นวันเลือกตั้งครับผมเพิ่งกลับมาถึงเมื่อวานเนาะ วันนี้ก็ไปเลือกตั้งมาครับ ก็นอนพักผ่อนครับวันนี้เพลีย2 วันเนาะขับรถศุกร์เสาร์ เพลียจัดมากเลยไม่อยากจะลุกจากเปลเลยครับเพิ่งจะตื่นขึ้นมาสักพักหนึ่งครับก็นอนไม่หลับนอน หลับหลับตื่นตื่นๆครับผม อากาศก็ไม่ร้อนเท่าไหร่ครับมีลมพัดอยู่ก็โอเคอยู่ครับ ตอนนี้ก็กำลังจะ ถอนหญ้าครับ กลับมาแล้วใส่ถุงมือแล้ว กลับมาแล้วก็ต้องถอนหญ้า ออกจากผักซะหน่อย หญ้าเยอะเลย เอาให้เตียนสักนิดนึงครับ น่าจะเสร็จแค่วันเดียว อาจจะเอากลุ่มนี้ก่อนแล้วก็ให้เหลือตรงนู้นเอาไว้ก่อนครับ ก็ มาถึงก็วันนี้ไปเลือกตั้งมาครับ เช้ามาก็พักผ่อน น้ำฝนตกน้ำขึ้นครับผมปลาก็ขึ้นอยู่ครับ ไม่มีเหยื่อครับ เดี๋ยวลองดูคืนนี้จะ ส่องเหยื่อจับเหยื่อเผื่อได้เขียดสักตัวสองตัวมาเกี่ยวเบ็ดไว้ ปลาช่อนขึ้นเยอะเลยครับ ถอนหญ้าก็ใส่ถุงมือครับข้างหนึ่งอีกข้างหนึ่งใส่อยู่โน่นอยู่ ไปเดี๋ยวถอนหญ้ากันครับผม ตอนนี้น้ำก็ใต้ถุนก็ขึ้นเยอะแล้วครับ กลับมาฝนตกวันเดียวเองครับผม ตกก็ขึ้นก็ เป็นอย่างเท่าปกติครับผมผ้าแค่ชายคาครับไหลชายคาแล้วก็แค่นี้เองครับ ไม่กี่หลัง ขออภัยน้ำมันออกไม่ได้ครับ เหลือกลุ่มโน้นอีกกลุ่มหนึ่งจะต้องถอน ใบตะไคร้ก่อนไปตัดใบตะไคร้ออกครับ มันก็เลยไม่รกเท่าไหร่ ต้นไม้ก็ขึ้นเนาะ ขาก็กำลังสวยเลยครับ ใช้ได้เลยว่าจะ มีใบ จะลงสะระแหน่เหมือนเดิมครับผม แมงลักก็เริ่มแก่ตัวแล้วครับ เริ่มแห้งแล้วกะเพราก็แห้งนิดนึง ก็เมื่อกี้ก็ลงถอนไปนิดนึงครับ ตอนแรกว่าจะไม่ถ่ายคลิปเลยครับ ก็เลยมาอันนี้ครับมีนี่ด้วยครับ สัตว์โลกล้านปี ไปแล้วครับ อยู่นี่รู้สึกจะ2ตัวหรือ3ตัวนะครับ วิ่งอยู่แถวๆนี้แหละ ยังไม่ทำอะไรมันเลย มันก็วิ่งขึ้นวิ่งลงอยู่ตรงนี้เนาะ โอ้ใครเผาที่เผาอะไรวะเนี่ย ร้อนเลย ครับ เดี๋ยวเรา จะถอน หญ้ากัน ก็อยู่ตรงนี้แหละครับผมถอนหญ้าก็ จะไอ้นี่เลย ก็ใส่ถุงมือครับเดี๋ยวใส่ถุงมือก่อนแล้วถอนหญ้า ส่วนมากจะผักบุ้งครับ หญ้า อะไรไม่รู้ก็ดึงออกดึงง่ายครับมันเป็นเถา ต้นกระทุ่มเล็กๆเกิดครับ มันมีต้นแม่อยู่ต้นนี้ต้นหนึ่ง มีต้นกระทุ่มเล็กเกิดขึ้นเยอะเลยครับ ถ้าเอาไป แต่ก่อนเขาหากันเยอะตอนที่ กระท่อมเปิด เสรีใหม่ๆ แต่ทุกวันนี้น่าจะถอนทิ้งอย่างเดียวครับ เดี๋ยวมันคงมันเดี๋ยวมันก็ตายเองครับ เดี๋ยวน้ำมาเดี๋ยวก็ตายเองนะ แต่ว่าปีนี้จะมีน้ำมีอะไรหรือเปล่าวันนี้ก็ดูฝน ก็ครึ้มมาครับแต่ไม่ตกเมื่อวานก็ครึ้มกว่านี้อีกไม่ตกครับ เดี๋ยวถอนกะเพรา <laughs> เดี๋ยวถอนหญ้ามันก็ไม่มีอะไรมาก ต้น ว่าจะตัดไว้อีกรอบหนึ่งก็ให้ตัดทำสาวมันดีกว่าครับรอบนี้ไม่เก็บแล้วครับก็อาจจะโยนวางๆกองๆไว้ที่โคนมันเนี่ยครับให้มัน เผื่อมันจะขึ้นมาใหม่เนาะ ต้นไหนที่มันไม่สวยต้นไหนที่มันแก่จัดก็จะถอนทิ้งครับ ให้มันขึ้นมาใหม่ นะครับเดี๋ยวทำถอนหญ้าถอนอะไรกันก่อนครับผม ครับก็ถอนไป พักแป๊บหนึ่งครับผมได้ยกหนึ่งแล้วก็ได้ถึงโน่นแล้ว ก็ได้แค่นี้ครับผมใส่บูทครับลงถอนข้างล่าง กันแก้วกันเปลือกหอยด้วยแล้วก็น้ำด้วยครับ มันเริ่มแก่แล้วเราก็ ถอนเท่าที่ถอนได้ครับข้างบนก็ถอนได้แค่นี้ แล้วมันเล่นๆเรื่อยๆครับ ว่าจะมีเวลา กลับมาอยู่บ้านแล้วก็ว่าจะยกไอ้ สะระแหน่ครับขึ้นกระถางครับผมเดี๋ยวก่อนจะไปซื้อดินมาปลูกก่อน เดี๋ยวน้ำมามันจะตายหมดเนาะสะระแหน่อยู่ตรงนี้ ก็ใหญ่เลยครับไม่ได้กินแล้วมันก็อยู่ใต้ ต้นอื่นด้วยเนาะเป็นมันไม้เลื้อยมันก็เลย เหมือนมันจะตายครับทอดยาว เถามันเลื้อยไปแต่มันไม่มีใบครับเหมือนมันแห้งมันจะตายเฉยๆใบมันไม่งามต้องใส่กระถางไว้เด็ดกินครับ เหงื่อ ไม่เปรี้ยงเลยครับ เปียกหมดแล้ว ถุงมือก็ถุงมือขาดถุงมือทำงานด้วยเอามาทิ้งไว้ก็พอได้กันครับผมกันหญ้าบางทีหญ้ามันคม เหงื่อทั้งนั้นเลยครับ นะเดี๋ยว ขอถอนหญ้าต่อครับผม ครับตอนนี้ก็พายุตั้งเขาแล้วครับผมพายุฝนไม่รู้จะตกมาถึงเราหรือเปล่า ก็นะครับลมแล้วก็ดอกธูปฤาษี ก็ว่อนเนี่ยเข้าในบ้านเลยดูลมก็ยังเย็นครับ ถอนไม่ได้ครึ่งทางแล้วครับผม ก็เลยอยู่นิดนึงเหลืออยู่ตรงต้น ตะไคร้ต้น สะระแหน่นะครับเหลือกองนี้นิดนึงอันนี้ก็เอาข้างบนข้างล่างขึ้นแล้วเมื่อเช้าก็ดึงข้างล่างลงมาแล้วนะขึ้นแล้วก็เหลือนิดนึงแล้วก็เดี๋ยวปรับ สักพักหนึ่งครับถ้าฝนมาก็หยุดครับผมฝนไม่มาแล้วก็ ลุยกันต่อครับ ครับตอนนี้ก็กำลังจุดเตาครับผมเดี๋ยวนึ่งข้าวเหนียวครับวันนี้กินข้าวเหนียวกับน้ำพริกปลาทูครับแล้วก็มีพวก มะเขือครับมะเขือใน สวนที่เราปลูกไว้นิดนึงครับตอนนี้ฝนก็กำลังลงเม็ดครับ รีบพูดเร็วๆฝนกำลังมา ก็ถอนหญ้า ได้ประมาณนี้ครับเดี๋ยวพรุ่งนี้หรือว่ายังไง <laughs> วันไหนยังไงแล้วก็เดี๋ยวจะขุด สะระแหน่เรา โอ้ย สะระแหน่เรา ใส่กระถางครับผมนี่อีก2 กอ มะเขือก็เหลืองหมดแล้วครับกินไม่ทันกระโดนครับผล ก็กำลัง ลงเม็ดมาก็เหลือจะหย่อมนี้นิดนึงอาจจะถอนไปเลย ให้มันจบไปเลยวันนี้ ก็ไม่มีอะไรครับผมประมาณนี้ครับก็ จุดเตาแล้ว หนูหลังข้ามา
เอาอะไร
ข้าวเหนียวไง
นึ่งเสร็จแล้ว
อ้าว
ทำเสร็จแล้วจ้า
โอ้ให้ไม่บอกพ่อจุดเตา
เอ้าหนูพอหลุ
โอเคจ้ะ งั้นก็เดี๋ยวดับไฟก่อน
บ้าน คนที่
ครับก็ลงมานิดหนึ่งครับไม่ทันได้เปียกเลยดูรถ ก็แค่นี้ครับผมที่ตกมา นิดเดียวเอง ต้นไม้ไม่ทันเปียกเลยครับไปแล้วครับโล่ง โล่งเลยครับ โล่งตะวันแดงโล่เลย มีแต่ลมครับมาโน่นครับไปตกแถวลาดบัวหลวงครับผม ฝั่งโน้นลาดบัวหลวงครับมาวิ่งตามถนนแหละ ดูท่าแล้วฝั่งนี้บางปะมาครับ ก็น่าจะมีอยู่แต่ฝั่งนี้ก็ตัวเมืองสุพรรณก็ไม่น่าจะ เท่าไหร่นะไม่น่าจะมีครับพระอาทิตย์กำลังตกเลย นี่ครับธรรมชาติเหมือนเดิมครับผมทุกอย่าง แต่ดีอย่างหนึ่งคือมันไม่ร้อนครับมันมีลม ก็โอเคไปหน่อยการนี้ก็ถอนก็ถือว่า โอเคแล้วครับผมเหลืออยู่หย่อมหนึ่งอยู่ฝั่งโน้นเลยสุ่มไปเนาะเลยสุ่มไก่ไป ก็ว่าจะถอนอีกอยู่ งานแรกก็เล็กๆน้อยๆก่อนเดี๋ยวพรุ่งนี้เช้าไม่ได้ไปไหน โทรถามงานเคลียร์งานแล้วมันยังไม่มีอะไรเกิดขึ้น ก็เดี๋ยวเคลียร์พื้นที่ข้างล่างใต้ถุนครับผมจัดอุปกรณ์ไว้แล้วก็อาจจะล้างรถ ดูดฝุ่น ล้างฝุ่นดูดฝุ่นข้างใน ให้มันสะอาด นี่หน่อยครับผม ประมาณนี้ครับผมเดี๋ยวพักกันก่อนแป๊บนึงเดี๋ยวคิดดูว่าจะทำอะไรต่อไปเนาะ ครับตอนนี้ก็ถอนเสร็จเรียบร้อยแล้วครับผม ก็เอาออกแล้วครับกอข้าวก็ออกทิ้งไปเยอะครับเหลืออยู่แค่กอสองกอเองพอให้มันเป็นมันตกมาเผื่อมันเกิดขึ้นอีกครับตรงนี้ก็ เหลือแต่ ตะไคร้ครับผม ตรงนี้ก็ออกแล้ว ต้นมะเขือก็ดึงให้บางนะครับข้างล่าง ก็เลยว่าหยุดก่อนดีกว่าถอนทิ้งไปเยอะครับผม อย่างต้นนี้ก็ เอาออกครับ มันไม่ค่อยติดลูกครับมันสวยอยู่มันงามอยู่แต่ไม่ค่อยติดลูกตัวนี้ลูกเหลืองหมดแล้ววันนี้ว่าจะตำน้ำพริกปลาทูกิน ก็ดูก่อนว่าจะทำหรือเปล่า ก็เสร็จแล้วก็จะประมาณนี้ครับผมเดี๋ยวพรุ่งนี้เราทำเสาให้มันครับ ก็เลือกดูต้นที่มันแก่จัดหรือต้นไม่ค่อยสมบูรณ์เท่าไหร่ก็ถอนทิ้งครับให้มันบางๆนิดนึงปล่อยให้กะเพราเกิดขึ้นครับผมมะเขือพวกนี้ก็ยังไม่ อันนี้เลยครับ น่าจะโดนยาฉีด เพิ่งจะฉีดยาไปแล้วมันงอกขึ้นมาใหม่ครับแถบนี้ ก็จะประมาณนี้ครับผม งานเราก็ทำตอนเย็นๆครับวันนี้ก็ตอนเช้าตู่ แต่พรุ่งนี้เช้าว่าจะล้างรถแล้วก็มีโปรแกรมก็จัดใต้ถุนบ้าน ใต้ถุนนะครับผมแล้วก็จะห้องน้ำมันก็เปิดแล้วเดี๋ยว ตีเครื่องฝาห้องน้ำไปเผื่อเวลาลูกเปิดเทอมไหม เข้าห้องน้ำพร้อมกันมันลำบากครับผมห้องน้ำเดียว ก็ลูกจะอาบน้ำเสร็จโน่นนี่นั่น ก็ลงมาเข้าข้างล่างก็ได้ ก็นี่แหละครับ ชีวิตกลับมา จากต่างจังหวัดกลับมาที่บ้านก็อย่างนี้แหละครับผมคงไม่มีอะไรมากมายเนาะ ครับ สำหรับ EP นี้ก็ เกินๆครับผมถอนหญ้าเนาะมาก็หน้าที่หลักเรายังไม่ทำข้าวพอดีเมื่อตอนจุดเตาดับฝนมาเนาะลูกสาวว่านึ่งข้าวเหนียวเสร็จแล้วเขาทำข้าวเหนียวมูนด้วยครับผมเอามะม่วงสุกมาด้วยที่ซอยมาเมื่อวานครับ ซอยที่นำมาเมื่อวานมะม่วงแก้วมะม่วงอะไรที่ได้มาจากเชียงคานด้วย หลายหลายพันหลายชนิดครับผมก็ เขาทำข้าวเหนียวมูนกันกินแล้วก็เดี๋ยวเรา ว่าจะตามน้ำพริกปลาทูครับ ก็เดี๋ยวไปคั่วพริกคั่ว พริกหอมกระเทียมกันครับ แล้วก็ ทอดปลาทูนิดนึงตำพริกปลาทูแล้วก็มี ส้มผักเสี้ยนครับแม่ให้มา2ถุงเมื่อเช้าเปิดกินแล้วมันยังไม่เปรี้ยวยังไม่เท่าไหร่ก็ตั้งวันนี้ทั้งวันน่าจะเป็นแล้วล่ะ ก็คงจะมานะครับกับข้าวคงไม่ได้ถ่ายให้ดูครับผมวันนี้ก็รู้สึกจะเพลียจัดเหมือนกันครับผมนอนทั้งวันแล้วก็ มันเหมือนเรี่ยวแรงเนี่ยรถก็ยังไม่ได้เช็คไม่ได้ทำอะไรเลยครับจอดไว้จะเปิดเอาเหรียญออกมาไว้ให้ลูก ใส่กระปุกให้ลูกแล้วก็ไม่ได้ทำอะไรเลยครับ รถข้างในก็ยังเหมือนเดิมฝากระโปรงยังไม่เปิดอะไรก็ยังไม่เปิดครับผม ก็จะประมาณนี้ครับเดี๋ยวขอตัวลาไปก่อนครับผมสำหรับ EP นี้เนาะ คลิปนี้ก็เจอกันใน EP ต่อไปขอบคุณครับที่เข้ามารับชมมาติดตามก็ฝากกดไลค์กด Subscribe ด้วยนะครับผมเพื่อเป็นกำลังใจครับผมตอนนี้อยู่บ้านที่สุพรรณก็น่าจะ6 โมงกว่าแล้วครับแต่ในกล้องก็ยังดูสว่างอยู่ยังแจ้งอยู่ยังเหมือนไม่มืดครับผมแต่จริงแล้วพระอาทิตย์ตกไปแล้วครับ ก็ โชคดีมีความสุขครับผมนอนหลับฝันดี พรุ่งนี้วันที่15ครับผม กาเบอร์ไหนก็อยู่ในใจครับผม ดูแค่สีเสื้อก็รู้แล้วว่าลูกผสม นะ ให้รู้กัน เรา เปลี่ยนแปลงไปด้วยกันครับผม โชคดีสวัสดีครับ